จบละจบละ damage ต่อ damage ต่อ damage ต่อหน่อยอาร์ต damage ต่อหน่อยช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย เฮ้ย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 นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงรู้เรื่องรู้เรื่องเฟรมเซตได้อยู่เอาชี้ลงมาข้างล่างครับพออาร์ตอาร์ตอย่าฝืนอาร์ตอย่าฝืนเอ้ยไม่ใช่ภูมิอย่าฝืน เออเดี๋ยวเฟรมเซตเฟรมเซตเองได้เฟรมเซตได้เฟรมเซตได้เฟรมเซตได้ เคเคเฟรมเซตละมาละมาละชีตมาละชีตมาละ อาร์ตมานี่ดิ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 มานี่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 อ่ะอ่ะอ่ะไป อ่ะจัดการจัดการซะ
Retreat.
เออนั่นแหละนั่นแหละสวยอาร์ตโอ้พี่พี่หายห่วงละพี่หายห่วงละพี่หายห่วงอาร์ตละ <laughs> สวยเออนั่นแหละจีจีให้ ได้พี่ช่วยได้ไม่ต้องห่วงพี่ช่วยได้
A mouse has been caught.
ชู สวย
A mouse has been tied to a rock.
เอ้า สวย <laughs> very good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  เฮ้สวย
A mouse has been rescued.
very good โอ้โหคุณคิดสุดจัดว่ะช็อตนี้ไม่อย่างฮา
A wedge of cheese has been pushed through.
ไอ้ได้วะ ขอบคุณสิบดาวโซดาแบร์ครับ
นกสีเหลียงให้ใครเอ็มแต่แมวมีการ์ดกันหมาแค่แมวหืองง
เฉียวเลยล้างแยก ล้างแยกไอ้สัตว์ล้างแยก
A mouse has been rescued.
ไอ้ เชี่ยกูเกลียดมึงล้างแยกขอร้องโอ้ยภูมินี้ ไอ้ภูมิ
A mouse has been caught. A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
ไป นี่
A mouse has been caught.
ไอ้ภู มิ
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
เฮ้ ดีดีมากดีมากเจ้าแมวโอ้ช่วยได้เยอะเลย สวยนี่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 
A wedge of cheese has been pushed through.
ทรมานแหละทรมานทรมานทรมาน เอ๊คิดว่าไม่รู้เหรอคิดว่าไม่รู้เหรอโอเค ไปภูมิ นี้
A mouse has been rescued.
Bye, have a great time.
Oh no! ดี มากใคร
A mouse has been caught.
มันปลุกราชาวะถามจริงเจ้ยล้มสองเลยไหมล่ะ เออสวยสวยเอาให้น็อกเอาให้น็อกเอาให้น็อกเออดัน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 เลยดันเลยดันดันดันเร็ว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 เออแมวมันเหยียบกับดักอยู่ดันได้ดันได้ เออสวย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  เอาอีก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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย อาร์ตโทษทีว่ะพี่จำเป็น พี่จำเป็นต้องทำว่ะอาร์ต
A mouse has been caught.
Bye, have a great time.
เอาเลยเอาเลยเอาเลยจบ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 เลย ไม่รอละไม่รอละเออจบเลย เออจบเลย <laughs> จบเลย นี่แหละนี่แหละจบละมันจบละมันจบละมันจบละ เอาละยาของพระเจ้าจงสำลิดผล สวย ไปไปหนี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  เฮ้ยแมวแม่งสายตายาวอ่ะ ไอ้ภูมิ ดีนะมีร่างปลอมพี่ช่วยเอาไว้โอ้โหไอ้ภูมิเอ้ยหนีด่วนหนีด่วนโอ้ยเกือบละ เฮ้ย สวย ไม่ได้กู โอเคถ่วงเวลาได้อยู่ถ่วงเวลาได้อยู่ ตื่นเต้นว่ะไอ้ช็อตนี้แม่งตื่นเต้นว่ะ สวยสวย
Help me!
ยายโหเกือบ แม่งติดสตันต่อหน้าแมวพอดีเลย <laughs> แมวมันสนใจพี่อยู่เมื่อกี้เอ้ย คุณอาคุณคิดคุณคิดข้างบนข้างบนบังคับมาตายข้างบนมาตายคุณคิดต้องไอ้ผู้แมวอยู่ข้างบนมึงจะลอยยอ scepter ทำเตียอะไรเนี่ยถามจริง กูเหลือจะเชื่อ กูเหลือจะเชื่อจริงๆ คุณคิดบินแน่เลยดูสดขอบคุณนัชนนท์หนึ่งร้อยดาวครับคุณหยางหนึ่งร้อยดาวนะครับผม แล้วก็พิชากรห้าร้อยดาวเลยคนนี้เรียกว่าสุดจริงอ๋ออ๋อเต็มที่เอาเต็มที่ ไอ้ภูมิไม่น่าช่วยได้หรอกดูว่าปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละ เฮ้ยเอาว่ะเออกูกูก็ว่างั้นแหละ กูก็ว่างั้นแหละ นะ ตามนั้นแหละตามนั้นแหละ เหลือจะเชื่อจริงๆ นี่ไงล่ะลงไปเฮ้ยกูลงไปด้วย ไอ้ภูมิ สวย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  แมวจับไม่ได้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 สวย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  อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยได้ยาวอ่ะ
A mouse has been caught.
ไอ้สวยโอ้โห timing สุดจัด timing สุดจัดอาร์ตอาร์ตอาร์ตอย่าอย่าโยนมาหาพี่อย่าโยนมาหาพี่ขอร้อง ไออาร์ตเล่น ระเบิดใหญ่อะไรของมันเนี่ย
A mouse has been rescued.
เหลือเชื่อจริงไปปั๊มหัวใจอาร์ตเร็ว เออโอเคโอเคโอเคทุกอย่างโอเคทุกอย่างแมวไปแล้วทุกคนแมวไปแล้วระวังระวังแมวไปละแมวไปละแมวไปละ
A wedge of cheese has been pushed through.
โอ้แต่ชีสเยอะมากเลยว่ะ
A wedge of cheese has been pushed through.
โอเคสวยสวยสวยเซ็ตเลยเซ็ตเลยเซ็ตเลย โอ้ชีสเยอะไปบางทีอ่ะทุกคนดูชีสดิดูนิวเคลียร์ดีกว่า นิวเคลียร์ บับ
Bye-bye, mouse.
บับโอ้สุดยอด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 อุ้ย
A mouse has been caught.
หมดทีมเลยว่ะคุณคิดคุณคิดคุณคิด คุณคิดคุณคิด
Bye, have a great time.
หมดทีมเลยคุณคิดเร็ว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 เร็ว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 เออเอออ๋ออ๋อ ติดสถานะเลื่อนเหล็กมาก่อนจังหวะ นี้แล้วโดนจับมา
The mice have picked up some cheese.
ต่อเลยครับผม แองเจิลเจอรี่ตรงนี้มารอช่วยอยู่แล้วครับเดี๋ยวต้อง มารอดูกัน
The mice have picked up some cheese.
ได้ไหมได้ไหมแล้วจรวดซัดแบบนี้ธนูหรือโอ้โหเสี่ยวหลงกระโดดหลบแบบโคตรจะหล่อเท่ครับแล้วมัดทางด้านของทัฟฟี่ส่งขึ้นสวรรค์ไปเลยครับ งานครับแล้วรอจังหวะลงมาสวยๆครับแล้วตรงนี้ทางด้านพี่เอลด้า โอ้โหได้น้ำแข็งช่วยไว้ครับทางด้านพี่แมวสไลด์น้ำแข็งเลยทำให้ไม่สามารถโจมตีทางด้านพี่เอลด้าได้ครับทางด้านพี่เอลด้าตรงนี้
Bye, have a great time.
หนีมาได้ก่อน
The mice have picked up some cheese.
ครับผม ไปครับทางด้านพี่หนูสามารถช่วยไปได้แล้วลูกกอล์ฟตรงนี้โดนแมรี่เต็มๆแล้วฟาดไปอีกหนึ่งทีแมรี่น็อก เค โอ ไปครับทำการยังไงเออครับผมทางด้านพี่เอลด้าสามารถช่วยทางด้านของเอ่อโรบินฮูดเจอรี่ไปได้แต่พี่เอลด้าหนีมาแบบนี้ไม่ดีแน่นอนครับการ์ดแม่งตัวโอ้ สุดจัดครับผม ว้าวทางด้านนักสืบเจอรี่หายตัวมาโยน item ใส่ผู้เล่นแมว stun ในจังหวะที่การไม่กลัว stun พอดีทำให้ทางด้านของ อ่าเมจิเชียนเมารอดไปครับมาหยิบชีสไปได้เลยแล้วยังไงครับหายตัวหมดแบบนี้แล้วโยนโล่ไปตรงนี้ไม่โดนครับเป็นการโยนโล่โซนแล้วพี่เอลด้าตรงนี้ยังไงยังไงแล้วโดนทางด้านของระฆัง stun ไปแบบนี้แจกันฟ้าจากผู้เล่นแมวน็อก เค โอ ไปเลยครับเราพุ่งไปอีกหนึ่งทีทำการ stun ทางด้านพี่เอลด้าไม่ให้หนีจากสถานะของเลือดเหล็กกันไปก่อนครับผมจากทางด้านพี่เอลด้าหรือทางด้านหนูนะมีคนมาก่อน
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ